อยากจะเจอคอร์สนี้อยากจะเจออาจารย์เกลให้เร็วกว่านี้ น่าจะเจอกันตั้งแต่ตอนที่ลูก น่าจะพูดได้แล้ว คือหนิงว่าสองปีลูกพูดไม่ได้เนี่ยมันมัน มันแย่ สวัสดีค่ะ คุณหนิงนะคะ ติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ คุณแม่ลูกสอง น้องข้าวหอมกับน้องออสโลค่ะ เป็นนักเรียนอาจารย์เกลค่ะ ทั้งหมด สี่ คอร์สค่ะ ที่มาเจออาจารย์เกลคือทีแรกเนี่ยเราไปหาหมอพัฒนาการอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนั้นน้องสองขวบค่ะ แต่น้องไม่พูด ตอนนั้นเราคิดว่าเราสอนสองภาษา แม่พูดภาษาอังกฤษ พ่อพูดภาษาไทย ลูกก็น่าจะเกิดความสับสนจากตรงนั้น ก็เลยทำให้ลูกพูดช้า เอ่อลูกมี iPad เป็นของตัวเองตั้งแต่ หก เดือน แล้วก็ดู iPad มาตลอด กินข้าวก็ดู iPad แล้วก็มีความสุขกับการใช้ iPad แม่ก็มีความสุขกับการเอา iPad ให้ลูก เพราะว่าเวลาให้ลูกแล้วลูกอยู่นิ่ง ทุกอย่างมันสบาย แม่มีเวลาทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่น สบายชิลๆ แต่เราไม่รู้เลยว่าปัญหาของมันคืออะไร ตั้งแต่สองปีตอนนั้นที่เราหาหมอที่กรุงเทพเราลูกก็ยังไม่พูด จนกระทั่งเราก็อยากจะให้ลูกพูดโดยการที่เราเข้าใจว่าเราควรจะไป speech therapy บ่อยๆ เราก็เข้าไปที่โรงพยาบาลรัฐบาล ซึ่งโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะมีพยาบาลช่วยแนะนำ พยาบาลก็แจ้งบอกว่าลูกเป็นสมาธิสั้น ตอนนั้นเราก็เสียใจมาก แต่เราก็ไม่เป็นไรลูกเราเราจะไปต่อ เห็นเพื่อนคุณหมอตาต้าช่วยแชร์เพจมาบ่อยๆ ก็มานั่งดูไลฟ์แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ ใช่ มันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็เลยทัก inbox เข้ามา สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คืออยากจะให้ลูกชายเนี่ยพูดได้เป็นปกติเหมือนคนอื่นเขาตามเกณฑ์ แล้วก็เลยเลือกคอร์สเรียนตอนนั้นก็คือเรียนเรื่องพัฒนาการพูด ลูกมีการเริ่มพูดเป็นคำค่ะ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ไม่ปฏิปต่อยังไม่เป็นเรื่อง คือคอร์สพูดก่อน แล้วก็คอร์สสมอง แล้วก็คอร์สพฤติกรรม ปัญหาของหนิงก็คือน้องไม่นิ่ง ทำยังไงน้องถึงจะนิ่ง เพื่อที่น้องจะได้รับ เทคนิคต่างๆ ที่แม่อยากจะให้ ข้อมูลที่แม่อยากจะให้ ถ้าน้องไม่นิ่ง น้องก็จะไม่รับข้อมูลใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็คือเราต้องมาแก้ไขปัญหาของเขาก็คือว่าทำยังไงให้เขานิ่ง แล้วเราก็ยังค้างคาอยู่ในใจเสมอว่าลูกสมาธิสั้น มันไม่ขาดสักที เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปหาหมออยู่ที่ขอนแก่น หมอพัฒนาการให้เขาบอกดูซิว่าลูกเราเนี่ยเป็นสมาธิสั้นจริงไหม พอไปถึงคุณหมอก็บอกว่าเป็นสมาธิสั้นด้วย มีออทิสติกแฝงด้วย อาจจะมีออทิสติกแฝงด้วย เครียดมากรู้สึกเสียใจ จนกระทั่งวันนั้นเราก็โพสต์ลง Facebook เมื่อเพจโพสต์ลง Facebook เรายังไม่เคยเจออาจารย์เกล อาจารย์เกลก็เรียกเข้ามาว่าลองเข้ามากรุงเทพไหมอยากจะลองเจอดู แล้วพอมาถึงปุ๊บอาจารย์เกลก็แนะนำว่าลูกอ่ะ ไม่มีสมาธิสั้น แล้วก็ไม่มีออทิสติกแฝง แต่อยู่ที่พฤติกรรมการเลี้ยงดูของผู้ปกครอง ซึ่งเราเอาจอให้ดู
เอาจอให้ดู
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตัดจอ ก็คือขอความร่วมมือจากพ่อ จากป๊าป๊า จากแม่ จากอาม่าเอง แล้วก็จากทุกคนในบ้าน พอทุกคนในบ้านทราบว่า มันเป็นที่พฤติกรรมการเลี้ยงดูของพวกเราเอง ทุกคนเขาก็งดจอให้ ก็ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ที่ลูกจะร้องหาจอ และหลังจากนั้นลูกก็ไม่ร้องหาจออีกเลยค่ะ ในระยะเวลาแค่เดือนเดือนหนึ่งลูกก็พูดพูดเป็นประโยคได้มากขึ้น เราก็มีความหลากหลาย เราก็เห็นลูกว่าลูกนิ่งขึ้น ลูกยอมนั่งโต๊ะเป็นระยะเวลายาวนาน ลูกก็ยอมทำกิจกรรมตามที่แม่ร้องขอ ลูกยอมปรับพฤติกรรมมากยิ่งขึ้นกว่าตอนที่ ยังไม่เลิกจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือโชคดีวันนั้นที่เราตัดสินใจว่า จองตั๋วเครื่องบินแล้วบินมาเลย เราเราตัดสินใจถูกต้อง แล้วเราก็พอหลังจากนั้นเรารู้ว่าลูกเราไม่เป็นอะไร เราก็จะกลับไปแล้วเราก็จะยืนยันว่าหมอต้องยืนยันคำพูดใหม่ว่าลูกดิฉันไม่เป็นอะไร พอไปถึงปุ๊บคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยออสโลเนี่ยไม่มีสมาธิสั้นนะแม่ แล้วก็ออทิสติกแฝงอะไรเงี้ยที่พูดว่าน่าจะมีก็ไม่มีนะแม่ เขาเป็นเด็กปกติดีค่ะ คิดว่าจอเป็นส่วนสำคัญ คิดว่าการเรียนรู้ที่ถูกต้อง การใส่ ทริคที่ถูกต้อง ณเวลาที่ถูกที่ถูกทางที่อาจารย์เกลแนะนำแล้วก็มันก็เลยทำให้พฤติกรรมน้องเปลี่ยน ใช่ คือตอนนั้นอาจารย์เกลพยายามบอกต้องหยุดจอ แต่เราก็ยังไม่ realize ว่ามันต้องหยุดจอ เออนิดเดียวน่ะ เราก็มีความว่านิดเดียวน่ะ ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย เพราะบางทีเนี่ยมันทำให้แม่สบาย แต่เราไม่รู้เลยว่าเราจะมานั่งแก้ไขปัญหาที่แบบว่ามหาศาลมาก คือถ้าถอยหลังกลับไปได้เนี่ย ตอนหกเดือนนั้นทุบจอทิ้งเลย เออ คือทุบจอทิ้งเลยตั้งแต่ตอนที่ซื้อมา คือมัน คือมันมาแก้ปัญหาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากกว่าตอนที่เราจะต้องมานั่งซื้อจอให้มันจบ แล้วก็บางทีแม่ไม่สบายหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อลูก บางทีเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหา คือปัญหามันเยอะมาก หนิงมีความรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็น่าจะต้องกลับไปแก้ไขการเลี้ยงดูของพ่อแม่นั่นแหละ อยากจะเจอคอร์สนี้อยากจะเจออาจารย์เกลให้เร็วกว่านี้น่าจะเจอกันตั้งแต่ตอนที่ลูก น่าจะพูดได้แล้วคือหนิงว่าสองปีลูกพูดไม่ได้เนี่ยมันมัน มันแย่ เออคือเราเห็นลูกคนอื่นพูดได้เอาทำไมลูกเราไม่สื่อสารเออเราก็คาดหวังว่าวันหนึ่งลูกเราจะมาคุยกับเรามาเป็นอามามีอันอย่างนี้อันอย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี้ยเออเราดีใจมากที่ลูกเราเนี่ยคอยบอกมามีหาหมอ มามีกินยา มามีหลายๆอย่างคือแบบว่ามันแสดงได้เห็นถึงว่าลูกเรารักเราเรารักลูกอะไรเงี้ยเออมันน่าจะมันมันน่าจะได้คุยกันตั้งแต่นานมาแล้วอะไรเงี้ย